พระคาถายอดหัวใจ108 พระคาถาบทนี้ที่มีชื่อว่ายอดหัวใจ108เป็นอีกหนึ่งพระคาถาที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะใช้พระคาถาบทใด ต้องเอาพระคาถาบทนี้แทรกด้วยทั้งสิ้น สุดแล้วจะกล่าวอุปเทศวิธีใช้ได้มากมาย สารพัดจะใช้สุดจะพรรณนา มิว่าจะปลูกเสกหรือจะกระทำการใดๆก็ดี ทั้งทางอยู่คง ทางเมตตา ใช้ได้ทั้งนั้น หากท่านเปรียบเสมือนยาดำที่เข้าแทรกยาทุกขนาน ฉะนั้นเมื่อจะใช้คาถาบทใดๆ จงใช้คาถาบทนี้เสียก่อน เพื่อกำกับไปด้วยเสมอๆ จะเกิดความขลังดั่งใจนึก พระคาถาบทนี้พรรณนาสั้นๆเพียงว่า นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ท่องจำและภาวนาไว้เถิดก่อนที่จะใช้คาถาบทใดๆ เพิ่มความขลังดังใจนึก สาธุ